สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Sugar Candy อะไรสักอย่างนะของค่าย FC นะครับผมวันนี้อยู่กับผม Lukus Matin นะเพื่อนๆค่ะมาดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะผมตารางการจ่ายมีลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆลองมาดูศึกษากันได้นะ ของค่ายนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่เขาบอกมากันว่ามันแตก โหดสุดๆอ่ะมาเรามีทุนมาให้เล่นนะ ขออนุญาตเล่นที่ bet 120แบบ เมื่อกี้ scatter ต้องกี่ตัวนะเพื่อนผมก็เริ่ม3ตัวโอเค เกมน่ารักเชีย
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีแดงเอายัง สีเหลือง yellow <laughs> lemon lemon อุ้ยมันมีเสียงพูดให้ด้วยนะ เป็น ดูดิ เท่ดีนะ เท่นะเพื่อน เอา ไป ถ้ากดเอต้าเบรกนะ จะเดิมพัน180
ย้อนไปเลย
ย้อนไปเลย
ชูการ์แบงแบง
ฮะ <laughs> ตลกว่ะเพื่อนมันมีเสียงด้วย ย้อนไปเลยยัง
สีเขียว
green สีเขียว
สีชมพูย้อนไปเลย
เกมน่ารักว่ะ มาเล่นได้นะจริงๆ
สีน้ำเงิน
เกมน่ารักเลยนะผม เหมาะกับคนแบ๊วๆแบบผม สีแดง
สตรอเบอรี่สีแดง
เอาไป แบบนี้นะผม
สีน้ำเงิน สีชมพูสีน้ำเงิน
มาลองเบส300บ้างนะผม เดี๋ยวเราค่อยจะกลับลงไปซื้อ scatter ให้เพื่อนดูนะสำหรับเกมนี้ใครยังไม่เคยรู้ว่า scatter เป็นยังไงอะถ้าผมวันนี้ผมหาเอาเองไม่ได้นะผมก็จะซื้อให้เพื่อนดูนะครับแต่ว่า bet 300มันไม่มีให้ซื้อนะ bet 300ต้องกดหาเองนะผมเราต้องตรงไปซื้อ bet ต่ำๆนะ
สีแดงสตรอเบอรี่ ชูการ์แบงแบง ลูกพีชสีแดงสองเท่า สีน้ำเงิน perfect สองเท่า
ต้อง3ตัวนะเพื่อน
สีน้ำเงิน
เอ้าไม่ต่อ
สีชมพูสีน้ำเงินสองเท่า สีชมพู
เอ้าไม่ต่อเลย เหมือนจะน่าอยู่นะเนี่ย scatter นี่
สีชมพูโชคดีมาก
โชคดีมากมันบอก
สีแดงเลมอนสองเท่า
โอ้ยครับผมปะ ซื้อให้เพื่อนดู6,000ลุยดิ เออลุยดี
สีน้ำเงินสองเท่าสีชมพูสี่เท่า สีชมพูสองเท่ายอดไปเลยสี่เท่า
<laughs>
สีเขียวสองเท่า
โอ้ซื้อ6,000นะเพื่อน
สีน้ำเงินสองเท่า สีน้ำเงินสองเท่า สีน้ำเงินสี่เท่า สีน้ำเงินสองเท่าโชคดีมากสี่เท่า ชูการ์แบงแบงสองเท่าสีเขียวสี่เท่าสีแดงหกเท่า
โอเค
Big win! Super win!
ขาดทุน
สีแดง
อ่ะอีกสักทีดิ
สีชมพูสองเท่าสีน้ำเงินสี่เท่า สีเขียวสองเท่าองุ่นสี่เท่า สีเขียวสองเท่า สีแดงสองเท่าสีน้ำเงินสี่เท่าสีชมพูหกเท่า Perfect สองเท่า
เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่
Big win! Super win!
สีเขียว
มา เอ็กต้านะผม
สีแดง สีเขียว
ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ